สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel อยู่กับผมป้าและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่ที่2คู่รองของรายการครับศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ 27 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต เป็นการชกกันระหว่างสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ 114 ปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับ ก็คือแก่นอุบลพอหลักบุญหรือว่ากัมปนาทพอหลักบุญครับ114 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ มีชนะพลอยลุงเพชรทีเด็ด 99 แล้วมาสะดุดแพ้เดชเพชรบัวสังประภัย ล่าสุดก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับแพ้เพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ ขณะที่คู่ชกของเขาครับนักมวยฝั่งทางด้านมุมน้ำเงิน ฟอร์มหลังแพ้บรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัย หลังจากนั้นครับแจ้งเกิดได้ เอาชนะสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิม ล่าสุดก็ยังคงโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องครับชนะน็อกยกที่ 4 ยอดกล้าพอวิเศษยิม นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ความได้เปรียบการชกอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ เอซิตาก้า บนเวทียกที่ 2 ครับ มวยคนละทางครับซ้ายกับขวาครับ ขวายาวๆ ทรงมวย IQ สมองมวยครับอยู่ที่สิงห์เพชรแล้วครับแต่ว่า ซ้ายหนักแรงทุกลูกครับโดยเฉพาะพลังกำปั้นซ้ายของเขาครับ ก็อยู่ที่แก่นอุบลเนี่ยแหละครับ ยังดูจังหวะชิงจังหวะกันอยู่ครับ อยากเคลียร์ขาล่างพับในครับยังดูไม่เร่งรีบครับยกที่2นั้นเกี่ยวได้ครับ เกี่ยวได้แต่ว่ายังโต้ไม่ชัดเจนครับ นี่หมัดซ้ายสับขาเจาะยางอัดเข้าไปครับนี่คือ อาวุธที่น่ากลัวและอันตรายที่สุดของแก่นอุบลแล้วครับ ล่าสุดโดยเฉพาะล่าสุดของเขาครับ น็อกยกสุดยกที่4ครับโดยการเตะขายอดกล้าพอเสียยิมเอาชนะน็อกไปแบบเหลือเชื่อครับได้ฉีดนี่ครึ่งล้านครับวันนั้น ยกที่2ครับ ตามมาต่อเกมบนที่ยกที่3ครับ คู่รองของรายการ มาดูว่า ใครจะเป็นฝ่ายรับการชูปล่อยตัวยกที่3ความได้เปรียบอยู่ที่ มุมแดงก็ได้เปรียบอยู่3-2ครับแม่จังหวะนี้ครับโอ้โห แต่ซ้ายต่อยซ้ายของแก่นอุบลถือว่ายังเป็นอาวุธที่ อันตรายพอสมควรครับ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไงข้างใน
ขวายาวๆครับเกี่ยวแต่ว่ายังโต้ไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับแก่นอุบล รูปร่างที่ยกเตี้ยสั้นกว่า พอสมควรแล้วครับแต่ว่าความหนักความแรงของอาวุธนี่ ดูดีกว่าครับเบียดเข้าไปโยกเข้าไป
ถ้ารถอยู่กับเสียง
ซ้ายยังติดบัง
ลุงเอสไลท์ก็น่าจะแรงอยู่ระดับ
ขยับโยกครับเกี่ยวได้เตะซ้ายเกี่ยวได้แม่มีเชือกมาช่วยไว้ครับทางด้านสิงห์เพชร ซ้ายอัดเข้าไปครับโอ้โห ซ้ายแต่ละดอกของแก่นอุบลถือว่าทำได้ดีครับดูครับ ขณะที่เดชเพชรครับ สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นี่ยังตั้งรับจังหวะ2ครับ มีแข้งขวายาวๆครับออกไม่เยอะครับแต่ว่าออกแต่ละที ได้ลุ้นทุกลูกครับทางด้านสิงห์เพชร เกี่ยวได้แล้วก็โต้คนละทีครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ซ้ายยาวๆของแก่นอุบลครับโอ้โห จังหวะนี้ครับยังคืนไม่ได้ครับทางด้านสิงห์เพชร โยกเข้าไป นี่ครับโอ้โหแลกกันเสียงดังสนั่นเวทีดีเหลือเกินครับ น้ำเงินเตะนี่เสียงเชียร์บอลล็อกก็โอ้ยโอ้ยครับส่วน ทางด้านสิงห์เพชรเตะทีก็อู้ยอู้ยสู้กันแล้วครับมาดูว่า เสียงของใครจะมีความขลังมากกว่ากันครับ หมดยกที่3มาพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนทียกที่4ครับ ปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ แก่นอุบลได้เปรียบอยู่3-2ครับมาดูครับว่าเกมการชกต่อจากนี้ไปครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ จังหวะนี้บิดแล้วก็ หักวงในลงไปครับแก่นอุบล เหยียบซ้ายยาวๆครับ สิงห์เพชรขยับเดินเปิดเกมเข้าหาบ้างครับเพราะว่าอยู่ห่างมีโอกาสโดนแข้งซ้ายของ แก่นอุบลได้ครับถูเสียบเข่าขวาพอได้ครับจังหวะนี้พยายามจะขึ้นคอไล่มาเข็นกันอยู่สักควบเด้งเข่าซ้ายของแก่นอุบลสิงห์เพชรพยายามจะขวางและยัดเข่าซ้ายอัดเข้าไปครับโอ้โห ทิ่มซ้ายลำตัวครับขยับตั้งรับจังหวะสองครับ แก่นอุบลถีบซ้ายระวางแข้ง ถีบขวาระวางแข้งซ้ายครับเมื่อสักครู่นี้ครับซ้ายอัดเข้าไปอีกแล้วครับ เนี่ยถ้า รับเยอะๆก็มีสิทธิ์ยุบย่นได้เหมือนกันพระราชสิงห์เพชร พยายามจะไล่จับในตีครับแก่นอุบลจะหนีในของ สิงห์เพชรได้หรือไม่ครับเหยียบสิงห์เพชรเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไป เข่าในนี่อุ้ยจิ้มซ้ายลำตัว ดูครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับต่อยหมัด 1-2 จับในครับ สิงห์เพชรขยับเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับจังหวะสุดท้ายครับทำได้ดีครับ กรรมการแงะแกะออกมาแล้วก็เดินต่อครับสิงห์เพชร ซ้ายยาวๆยังติดบังแข้งขวาขึ้นไปครับเตะแล้วพับคาไว้ครับ เริ่มเจียวเริ่มปั่นปวดอีกครั้งครับบรรยากาศบนล็อกครับโอ้ยแข้งขวาของสิงห์เพชรพอได้ครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับโอ้โห จังหวะไปเกี่ยวเชือกไว้นี้นะครับทางด้านสิงห์เพชร บิดจังหวะนี้ครับล้มมาอยู่ด้านล่างครับทางด้านสิงห์เพชรหมดยกที่4ครับไปพักให้น้ำก่อนครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความระเบียบ อยู่ที่เสมอน้ำเงินครับยกสุดท้ายครับ3 นาทีที่เหลือครับใครจะออกอาวุธเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับ ดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจในผลงานที่ผ่านมาแล้วครับ ยกสุดท้ายออกมาก็ทำได้ครับเนี่ย ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับโอ้โห พี่เลี้ยงทางมุมแดงครับ มั่นใจในผลงานนะครับกรรมการเรียกมา ทางเวทีครับกรรมการพร้อมนี้ครับอีกนาที40 วิ มีโอกาสเสมอครับคู่นี้ ผมมองว่าน่าจะเสมอนะครับ เพราะว่ายก3นี่แดงได้ยก4ยก3น้ำเงินได้ยก4แดงได้ยก5ออกมาก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ถ้าให้ผมตัดสินผมตัดสินเสมอครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวครับถ้ามองต่างจากใครต้องขออภัยด้วยครับ แต่ถ้า สายตา ผมนะบรรยากาศตอนนี้ที่ เวทีครับผมมองว่าน่าจะเสมอ ถ้ามองต่างก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ เครื่องยกหลังไม่ต้องดูครับเพราะว่านักมวยนี่ยืนคนละฝั่งของเวทีนะครับ อีก10 วิสุดท้ายครับมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ หมดยกครับเดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนใบที่2ครับมาดูครับใบสุดท้ายเสมออย่างที่ผมคิดหรือเปล่าครับ หันไปชูมือให้น้ำเงินครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปแบบสุดมันครับ